ช่วงแผลงฤทธิ์
สวัสดีคร
สวัสดีครัับทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้พบกับเราสองคนได้เช่นเคยในรายการพ่อลูกสุดฤทธิ์นะครับหลายคนคงตั้งตาคอยว่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนกันเพื่อเป็นแนวทางที่จะพาครอบครัวไปเที่ยว
บ ถูกต้องครับผมเราไปเที่ยวไม่ค่อยไกลอยู่แล้วครับเราเอาไกลๆเนี่ยแหละครับเดินทางสะดวกวันนี้เดินทางมาบางแสนครับผมหลายคนก็คงคิดว่าบางแสนเนี่ยก็มีทะเลมีตลาดมีมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้นะจริงๆเนี่ยตอนนี้บางแสนเนี่ยเจริญมากๆเลยนะ
ที่ไหน อืม มากทีเดียว
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เราอยู่ที่ White and Space บางแสนนะครับผมที่นี่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามเราไปเลยครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณธนวัฒน์คัมภีร์นะครับหรือคุณนัทนะเจ้าของ White and Space บางแสนนะครับผมพูดถึงจุดเริ่มต้นของ
ดีครับ ครับ
White and Space บางแสนนี่คืออะไรที่ทำกิจกรรมอะไร
ใน White Space เนี่ยความจริงแล้วผมตั้งเป็นชื่อ White Space พื้นที่สีขาวสำหรับครอบครัวไว้ทำกิจกรรมยามว่าง
อืม ครับ อืม
ทีนี้บางแสนนะครับมีกิจกรรมมีสิทธิ์เยอะมากเลยและเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ค่อนข้างจะติดอันดับ1 ใน 10ด้วย
แล้วทำไมต้องเป็นสีขาวสีอื่นไม่ใช้
ครับ เพราะว่าสีขาวเนี่ยมันเป็นลักษณะว่าเป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยสามารถครีเอทีฟมันขึ้นมาได้สี
อ๋
อื
ขาวสามารถจินตนาการ
อ
ม
สร้างขึ้นมาได้อย่างเช่นหมีสีขาวเนี่ย
อ๋อ
หมีจะเป็นสีขาวหมดเลยเขาสามารถเติมสีตามจินตนาการเขาได้
แล้วทำไมต้องเป็นหมี
อืม เออเป็นอย่างอื่นได้ไหมเป็นสัตว์อย่างอื่นได้ไหม
เป็นอื่นได้ฮะเพราะว่า White Space เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะว่าต้องมีเป็นหมีใช
ไม่ได้จำกัดว่าเป็นหมีอย่างเดีย่ว
ครับจะเป็นพื้นที่ทำกิจกรรม
อ๋อกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าไฮไลท์ก็
ใช่
อ๋อ
คือการเทสีหมีเนี่ยแหละใช่ไหมเออเปิดมานานหรือยัง
ใช่ ใช่ครับ ก็เปิดมาโดยประมาณสัก5 เดือนครับ
5 เดือนแล้วเป็น
อ๋อ
ใช่ครับ
ไงบ้างผลตอบรับ
ก็ค่อนข้างดีเลยฮะ
อ๋อ
ค่อนข้างดีกว่าที่คาดเยอะมาก
เอาเหรอ
เออ
นะครับมากๆครับ
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครครับ
จะเป็นกลุ่มครอบครัว
อย่างกิจกรรมที่มาทำที่เนี่ยมันมีอะไรให้ทำบ้างนอกจากเทสีใส่เจ้าหมีเนี่ย
ก็จะมีกิจกรรมภาพ
วาดรูปเหรอ
วาดภาพใช่ครับวาดรูปภาพแคนวาส
เป็นยังไงนี่ทำยังไง
จะมีรูปนะครับให้
อ่าฮะ
เลือกเยอะแยะมากมายเลยฮะ
อืม
อ๋อให้วาดตามแบบมันนี้
ทีนี้ ใช่ครับจะมีภาพเนี้ยก็คือถ้าคนไม่เป็นศิลปะก็ทำได้
อ่าฮะ
เพราะว่ามันจะมี mark จุดต่างๆไว้
อ๋
อ๋
ตามภาพ
อ
เรามีสีให้ครับ
อ
ลูกค้าสามารถเติมสีได้เลย เติมสี
ตามที่ตัวเองต้องการ
ตามช่องตามตัวเลขได้เลย
อืม
ลูกค้าจะได้ภาพสวยๆนี้กลับบ้านไปเลย
สมมติเราเลือกภาพนี้พอเรามาเป็นเปล่าๆปุ๊บเราก็เติมสีตามตัวเลขปุ๊บก็ออกเป็นภาพนี้เลยแล้วก็เอารูปกลับบ้านไปเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เหมาะสำหรับคนที่เอ้ยเขาไม่มั่นใจตัวเองเขาได้ว่ารูปไม่สวยหรือเปล่าแต่เขาได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอน
ครับ อืม ลองมาฝึกดูก่อนนะฝึกทักษะให้เด็กๆได้นะครับผมค่าบริการที่นี่คิดยังไงเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ค่าบริการที่นี่ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่
อืม
พวงกุญแจเล็ก199 บาทนะ
อ๋อโอเคนะไม่แพงนะอ๋อ 199
ได้ไม่แพงก็นี่ไงพวงกุญแจอย่างนี้แล้วมาเพ้นสีเอา
อ่านะฮะมีไม่ใช่มีหมีอย่างเดียวนะมันมีทั้งกระต่ายก็มีมนุษย์อวกาศก็มีอย่างนี้
กระต่าย
ใช่ครับใช่
ก็สามารถเลือกได้199 บาทนั่นเอง
ใช่ครับ
ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยล่ะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็น18ตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเริ่มต้นที่890 บาท
อ๋อ
นะครับ ครับ
ยากไหมทำยากไหม
โอ้ยไม่ยากง่ายนิดเดียวครับ
สมมติเนี่ยเราเป็นลูกค้าแล้ววันนี้ผมอยากจะเทสีจังเลยครับจะแนะนำยังไงดีครับผม
ครับ ผมแนะนำถ้าไซส์ทำง่ายหน่อยไซส์ตัวนี้เป็นไซส์ยอดฮิตครับไซส์ 33 เซน
ฮะ อ่า อ่าฮะ
เหรอ
นะครับถ้าเกิดเฮ้ยเราแบบว่าอยากได้ตัวใหญ่หน่อยเชี่ยวชาญหน่อยตัวนี้
เชี่ยวชาญละ
โอ้ใหญ่เกิน
ครับ
เอาใหญ่ไปใหญ่ไป
ไปใหญ่ไป
53จะเป็น53
เอากำลังดีประมาณนี้
ตัวนี้จะเป็น original ของทางร้านครับ
อ่าฮะก็เริ่มต้นที่ตรงนี้
ใช่
จะไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
อ่ะอย่างนี้6 ขวดใช้สี6 ขวด
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะไปลองกันดีกว่านะ
นานไหมกว่าจะเสร็จ
โดยประมาณ30 นาทีโดยประมาณ
ก็เสร็จแล้ว
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าเอากลับบ้านไม่ได้เลยใช่ไหมต้องรอสีแห้งใช่ไหม
อย่างครับจะต้องรอประมาณ1 อาทิตย์โดยประมาณครับเพราะหลังจากที่สีแห้งแล้วเนี่ยเราจะมีขั้นตอนในการเคลือบเงาให้ด้วย
แล้วก็ส่งให้เข้าไป
ใช่ครับ
อ๋อ
ตะกี้เราเลือกไซส์อะไรนะ
ใช่ครับ 33นะ
33 เซนต้องใช้กี่สี
ใช้6สีครับ
มีเทคนิคในการเลือกสียังไงครับ
สีทางด้านนี้ครับมันจะมาถูกไล่เฉดสีกันสีนี้ก็จะเป็นแม่สีทีนี้ก็ต้องถามว่าคุณน็อตอยากได้สีประมาณ
ครับ ลูกสาวอยากได้สีชมพ
สีชูมพู
ม่วงไม่เอาเข้มมากเอาแบบใสๆสว่างๆโอเค
เพราะฉะนั้นต้องเป็นสีพาสเทล
ขออนุญาตแนะนำขั้นตอนวิธีการเทนะคะ ในส่วนของตัวน้องหมีนะคะ
ครับ
จะแนะนำให้เทเป็นด้านหลังก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็น
เทคือ เทเอา
ผสมสีในแก้วแล้วเทราดได้เลย
อ๋อ อ๋อราดไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จะแนะนำให้ราดมากกว่าใช้เป็นพู่กันนะคะ
อ๋อ
อืม
เพราะในการระบายอะค่ะ สีมันจะไม่ smooth เหมือนตอนที่ราดเป็นเส้นนะคะ
อื
อืม
ก็เลยจะแนะนำให้ทำเป็นข้างหลังก่อน
ม
เพื่อที่จะได้เป็นการเก็บงานเก็บรายละเอียดในซอกแขนซอกขาซอกคอนะคะให้ครบนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วค่อยหันกลับไปทำด้านหน้านะคะถ้ากรณีทำด้านหน้าแล้ว
ครับ
แล้วหันกลับไปทำด้านหลังสีจะไหลไปข้างหน้าก็คือจะไม่สวยนะคะ
โอ้ อืม
อ๋อ
แล้วก็จะแนะนำให้เว้นหูไว้ลำดับสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการจับพลิก
จับ
หรือจับดูจับเปลี่ยนท่าหรือว่าจะจับ
อื ม
ตามสไตล์การราดนะคะ
ครับครับ
แล้วค่อยเก็บงานที่หูอีกทีนึงนะคะ
ครับ
หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยฮะเป็นไงบ้างครับทำยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่เนาะมันทำแล้วมันก็เพลินมันไม่ต้องระบายไงธรรมดาไปไหนมันต้อง
ไม่ยากไม่ง่าย
ครับ
ระบายต้องมาวาดใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้มันแค่โรยสีเข้าไปเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
เรารู้จักเทคนิคของมันก็ทำง่ายมาก
ครับ
อืม
ไอ้นี่แพงไหมเนี่ยหรือให้เป็นชุดเรา
ตัวนี้เราจัดเป็นชุดให้ฮะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้ว
จะเกินมากกว่านี้ก็ได้
ถ้าเกินมากกว่านี้เราก็จะมีบริการให้คน50 บาท
อ๋
ครับ
อ๋อคือ standard สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเขียนไว้เลยว่าใช้ได้กี่สี
อบางที
ใช่ครับ
ถ้าเกินมากกว่านี้ก็ซื้อเพิ่มไปแล้ว glitter นี่คิดยังไง
ใช่ครับ glitter นี้35 บาทเนี่ย3 ซอง100 บาท
อืมแล้วก็โรยได้เลยอ่ะ
นะครับ โรยได้เลยครับเราจะมีอุปกรณ์ให้ครับจะมีอุปกรณ์ตกแต่งให้เพิ่มอีก
อ๋ออย่างนี้ชุดเท่าไหร่
นะครับ ถ้าเกิดเป็น33 เซนจะ 1,990 บาทครับ ใช่ครับ 1,990 บาท
1,990 1,990
ใช่ครับ จะรวมสีรวมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยส่งถึงบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับจัดส่งฟรีทุกอย่าง
มีหลายขนาดมีขนาดไหนบ้างเออ
6.5 เซนติเมตรเป็นพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจก็199
เออ
บาทนะครับ
ครับ
ขนาด18 เซนติเมตร890 บาทนะครับ
อืม
ขนาด23 เซนติเมตร 1,390 บาท
อืม
นะครับแล้วก็มาที่ไซส์นี้เลยไซส์ยอดฮิตนะครับ 33 เซนติเมตร
ไซยอดฮิตมันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป
ใช่ ใช่ครับ
กำลังตั้งโชว์
ใช่ครับตัวนี้ก็จะ 1,990 บาท
ครับ
แล้วก็จะมีตัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับจะเป็น53 เซนติเมตรนะครับ53 เซนติเมตรก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,990 บาท
โอ้โหอันนั้นมันใหญ่ตั้งโชว์
ใหญ่มากเป็นงานเซอร์ไพรส์แฟน
อืม
หรือพรีเวดดิ้งแต่งงานนะครับ
อืมถ้าเราทำไม่เสร็จล่ะ
ก็มีบริการทำให้เช่นกันครับ
อ๋อ
ก็ไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมนะครับลูกค้าก็สามารถ
ครับ
เลือกเฉดสีได้นะครับบอกว่าอยากได้โทนไหนสีประมาณไหนเราจะทำให้ได้นะครับ
แล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิดให้บริการ 10 โมงนะครับถึง 2 ทุ่ม
เราติดต่อยังไง
ครับ
ร้านมีเพจอยู่ครับ One Space บางแสนสามารถทักเพจมาได้เลย หรือจอง
อืม
อืม
เข้ามาทางเพจได้เลยครับ จะมีเบอร์โทรและก็จะมีGPS
อืม
ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดเลย
ครับแล้ววันนี้มีอะไรพิเศษสำหรับรายการเราบ้าง
อืม
วันนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็คืออยากให้ร่วมกิจกรรมกันนะครับ ก็คือไลค์นะครับคอมเมนต์แชร์นะครับ ว่าเอ้ยทำไมถึงอยากมาทำที่นี่
อืม
อืม
เราจะได้อะไร
คำถามที่โดนใจเนี่ยนะฮะ
โดนใจแล้วได้อะไร
รางวัลที่หนึ่งเราใส่ให้ไซส์53เลย
โอ้
โอ้โห
ให้ไซส์ใหญ่เลยเหรอ
ไซส์ใหญ่เลยนะ
ก็คือครึ่งหนึ่งของนี้เลย
ครึ่งตรงนี้ของตัวนี้เลยนะเพราะตัวนี้ 100เซน
โอ้ ตัวนี้1 เมตรมีใคร
โอ้
ครับ
ทำยัง
ยังไม่มีครับตัวนี้เพิ่งเอาเข้ามาใหม่นะไม่มีใครกล้าทำเลยเพราะใช้เวลานานมาก
ไม่มี พอใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงใช่ไหม
นานมากทั้งวัน
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวรอผู้โชคดีนะ เริ่มจากเล็กก่อนเชี่ยวชาญเราให้ขยับไปนี่นะครับผม
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ติดตามกติกาได้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับพ่อลูกสุดฤทธิ์นะครับวันนี้ White and Space ในใจดีให้3รางวัลครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆ
ครับ
ับ
ครับ
ที่พักในวันนี้นะครับเรามาที่บางพระครับบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นถ่ายละครหลายเรื่องแล้วนะครับชื่อว่าลองเล็กรีสอร์ทบางพระครับ
ครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับคุณลูกหมูนะครับพิมพาพัฒนอมธรรมนะครับเจ้าของที่นี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณลูกห
ะ
ับ
มูครับนี่เจ้าของตัวจริงอยู่นี่เนอะ
ใช่ค่ะ
แต่เจ้าของตัวจริงยังให้สัมภาษณ์ไม่ได้เนอะก็เลยสัมภาษณ์ลูกจ้างไปก่อน
<laughs>
<laughs> ลูกหมูเปิดมานานหรือยังครับเนี่ยลองเล็กนะครับ
เปิดปีนี้เข้าปีที่8แล้วค่ะ
โอ้นานเหมือนกันนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นที่พักธรรมดา
เดิมเลยเป็นที่ดินเปล่าๆค่ะแล้วก็ละแวกเนี้ยพื้นที่ทั้งหมด19ไร่เนาะแต่ว่าบ้านเนี่ยจะอยู่โซนใน
อยู่กันเอง อ๋อเหรอ โอ้โหเยอะเนาะ เหรอ
แล้วก็ที่มาของรีสอร์ทอะค่ะเดิมเลยเนี่ยคุณแม่ทำงานเป็นรองปลัด
ครับ
ทุกคนจะรู้จักคุณแม่ในนามรองเล็ก
อืม อืม
ทีเนี้ยวันหนึ่งแม่เขาก็รู้สึกว่าอยากมาทำกิจการของตัวเองละ
มีเพื่อน
ครับ
มี
อยากพักผ่อนก็เลย early ตัวเองออกมาแล้วก็
อ่า
อืม
มาทำกิจการก็คือเลยมาสร้างรีสอร์ทตรงเนี้ยค่ะแล้วก็เลย
อืม
เป็นที่รู้จักเนาะก็เลยใช้ชื่อว่าลองเล็กรีสอร์ท
อืม
ค่ะ
อ๋อรองเล็กคุณแม่ชื่อ่เล็ก
ใช ใช่ค่ะ
คนอื่นเรียกกันรองเล็กเพราะว่าเป็นรองปลัด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช
เอ่อเราก็ว่าเอ๊ะเลขอยู่ตรงไหน
เออเราก็ว่าบึงมีบึงตรงไหน
<laughs> อ๋อมีบึงตรงกลางค่ะที่พักจะมีบึง
อ๋
อ๋
อันนี้ก็เป็นลองเล็กเหมือนกันแต่
อ
อ
ว่าถ้าเกิดใครมาลองเล็กเนี่ยจะมาคือก็คือรู้แล้วว่าเป็นของคุณแม่
16 ไร่นี่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วมีห้องกี่ห้องเนี่ย
เออ
บริเวณด้านในอะค่ะมันจะมีทั้งหมด10ห้องเป็นบ้านหลังนะคะแล้วก็เป็น
อืม
loft เนี่ยทั้งหมด5ห้อง
อืม
แล้วก็มีโซนหน้าอีก5ห้องแต่ว่าโซนหน้าค่ะจะเป็นห้องติดติดกัน
20ห้องแล้ว
อืม
เป็น19ห้อง
ทั้งหมด 19ห้องด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
กันนะ อ๋อ
19ห้อง
อยู่แขกได้เยอะ30-40คน
จุได้ค่ะจุได้แล้วก็แบบมีห้องประชุมสำหรับสัมมนาสามารถรองรับลูกค้าได้ถึงประมาณ100-150
นะฮะ
โอ
ท่าน้
มีสระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำค่ะ
แล้วก็
มาพักตรงนี้เที่ยวตรงไหนได้บ้าง
ถ้าลูกค้ามาพักตรงนี้ค่ะหลักๆนะคะของเราจะใกล้กับสวนสัตว์เขาเขียวประมาณ 6-7
อ๋อ
อืม
กิโลแล้วก็มีน้ำตกค่ะจันทเถน
อืม
แล้ว
อืม
อ๋อ
ก็จะมีเป็นสนามกอล์ฟค่ะเพเซ่น
อ๋อ
ขับขึ้นไปนิดนึงมาตีกอล์ฟเนาะแล้วก็มีอีกที่นึงเป็นวัดเขาไม้แดงค่ะ
อ๋อ
เออ อาหารมีไหมที่นี่มี
อาหารที่นี่มีค่ะมีบริการลูกค้าตามที่ลูกค้าสั่งเลยอยากทานอะไรก็สั่งเราได้เลย
บริการนะ แบบบ้านๆอะนะทำกันเองในครอบครัวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าเดิมเราอะเปิดเป็นร้านสเต็กค่ะคุณน็อต
อ๋
อื
แต่ช่วง
อ
ม
นี้อยู่ระหว่างปรับปรุงแต่ก็มีแผนกำลังจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อเพราะเห็นป้ายข้างหน้าเขียนมีสเต็กด้วย
ใช่มีสเต็กค่ะมีสเต็กทำสเต็กค่ะ
อืม
ก็คือตก รงนี้บริเวณนี้ก็คือเป็นร้านอาหารนี่แหละ
ใช่ตรงนี้ก็เป็น terrace อาหารแล้วก็บริการอาหารเช้าสำหรับลูกค้าที่เหมือนกรณีมาพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตรงนี้จะจัดเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์
อืม
ครับผม
เข้ามาก็ร่มรื่นต้นไม้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะต้นไม้เยอะ
ห้องนี้ห้องมีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ห้องของเราราคาเริ่มต้นที่500 บาทค่ะ อันนี้ไม่รวมอาหาร
โอเค
อยู่ได้เนาะเก่งเนาะ
เช้านะ
เออ
500จะอยู่โซนหน้าค่ะสำหรับเซลล์ที่แบบ
อ๋อ
อ่า
ว่าเหมือนมีงบน้อย
ใช่ใช่ใช่
อืม
คนขับรถอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบริการให้กลุ่มหลากหลายลูกค้า
ใช่อืม แล้วบ้านหลังๆเลยจ้ะ
ถ้าบ้านหลังๆค่ะเริ่มต้นที่800 บาทไม่รวมอาหารเช้านะถ้าอาหารเช้าก็คือเพิ่มอีก
รวมอาหารเช้ารวมไหม
ไม่รวม
150
ก็
อ๋อ
ค่ะ
1,950รวมอาหารเช้าด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับผมห้องนี่เหมือนกันทุกห้องไหม
ห้องลักษณะการตกแต่งอะค่ะถ้าเป็นบ้านหลังเหมือนกันทุกห้องแต่ว่าที่แปลกออกไปก็คือจะเป็น loft ก็จะเป็นขนาดแบบห้อง
อืมอืม
loft อะค่ะ
อ่
ครับ
ห้อง loft นี่มีทั้งหมด5ห้องแล้วก็บ้านหลังก็คือตกแต่งภายใน
า เออ
ราคาก็ต่างกันไป
พื้นที่ เท่ากันค่ะ
อ๋อเลย
อ๋อเราก็เท่ากันด้วยเหรอ
เราใช้ราคาเท่ากันหมดเลย
เลยครับ
อ๋อก็คือเริ่มต้นที่ 800 บาท500กับ800มี2 ราคาทั้งหมด19ห้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ 800ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผม อันนี้ห้องธรรมดาใช่ไหม
ห้อง ใช่เนี่ยเป็นห้องธรรมดาค่ะราคา800 บาทนะคะเป็นเตียงเดี่ยวเนาะทุกฝั่งจะมีเตียงครึ่งหนึ่งห้องนะคะอันนี้จะเป็นเตียงเดี่ยว
ครับ
กว้างเนาะกว้าง
อ๋อกว้าง
ค่ะ
เนาะ
กว้างเลยล่ะ 800 บาทนะฮะมีทุกอย่างพร้อมครับมีระเบียงให้ด้วยดูสินี่ระเบียงก็แบบอยู่ติดน้ำเลยโอเคนะเนี่ย800
กว้างค่ะ ใช่
บาทคุ้ม
อืมคุ้ม
ค่ะ
มากเลยไม่แพงเลยล่ะ
อย่างนี้มีกี่ห้อง
แบบนี้มี10ห้องค่ะ
อ๋อนี่ไงสองข้าง
ใช่
อย่างนี้800 บาท
ใช่ค่ะ
950รวมอาหารเช้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีก type หนึ่งที่เป็น type แบบ loft
ใช่ค่ะ
ขอไปดูแบบ loft ด้วยหน้าตาเป็นยังไงครับผม
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องอีกลักษณะหนึ่งนะคะคือห้อง loft
อ๋อกระทัดรัด
แต่ว่าขนาดไซส์ห้องค่ะจะเล็กกว่าห้องบ้านหลัง
อืม
อืมอืม
แต่ว่าราคาเท่ากัน
อืม
แต่มันใหม่
ใช่มันใหม่แล้วมัน
มันใหม่
อ๋อ
ก็จะเย็นเวลานอนกลางคืนนะคะมันจะไม่ร้อน
ใช่ใช่
อ๋อเออจริงนะกำลังดีสำหรับมาพักผ่อนนะเรามีห้องน้ำในตัวด้วย
อากาศจะเย็นจะรู้สึก ใช่ค่ะ มีห้องน้ำในตัว
มีสิ
อ่
ค่ะ
loft ก็จะอยู่ในสวน
ใช่ค่ะจะอยู่ในสวนใช่
เป็นห้องติดกันแบบนี้เออกระทัดรัดดี
น่าสบาย
สบาย
โอเคครับ
สบายโอเคอันนี้800เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
950รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้าใช่ค่ะ
ติดต่อที่ไหนเนี่ยจะมาพักที่นี่
ติดต่อได้เลยก็คือลูกค้าสามารถ search ใน Facebook นะคะแล้วก็ปักหมุดถ้าเกิดกรณีที่ต้องการมาเนาะ search ดูในเพจได้เลยค่ะลองเล็กรีสอร์ทหรือติดต่อเบอร์โทรนะคะ065ค่ะ469
อืม
6259ค่ะ
ครับผมแหมวันนี้ใจดีด้วยนะครับมีมอบรางวัลให้กับแฟนๆรายการของเรานะครับผมก็เข้าไปร่วมสนุกนะครับที่
ใช่ค่ะ
Facebook พ่อลูกสุดฤทธิ์ได้นะครับไปดูกติการะเบียบการตรงนั้นเลยนะครับผม
กี่รางวัล
3รางวัลค่
สามรางวัลด้วย
3 รางวัล
ะ
กันนะครับ
นะครับเป็นสเต็ก3ชิ้น
ได้ค่ะยินดีค่ะเชิ
<laughs>
เป็นห้องพักเป็นห้องพัก
ญเลย เป็นห้องพักด้วยค่ะ
ห้องพักนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับข
ผมขอบคุณครับ
ะ
อบคุณครับ อร่อยไหมอร่อยเนาะ
อร่อยเลย
อ้าว
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้น
สวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับ
มาทำอะไรที่นี่เนี่ยกินข้าวด้วยกันเลยมานั่งกินข้าวด้วยกันเลย
โอเคโอเค ได้ได้
นี่มาทำอะไรที่นี่
มาเที่ยวเหรอ
มาดูมาเที่ยวครับอุ่นๆนะขออนุญาต
มาเที่ยวเหรอ หรือมันเป็นเจ้าของร้านที่นี่
เป็นเจ้าของร้านครับ
มาเปิดร้านที่นี่เหรอ
อ๋อ
ใช่
มาเปิดนานหรือยังพี่
อืม
เข้าปีที่สามนะครับ
ปีที่3 สำหรับร้านนี้เบลอชาบู
อืม ชาบูสองครั้งชาบูชาบู
ชาบูชาบู
เบลอชาบูชาบูจุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านชาบูพี่เริ่มต้นยังไงพี่เหมาะจะเปิดร้านเหล้ามากกว่านะ
เมื่อก่อนเคยทำ แล้วรู้สึกสุขภาพมันไม่ค่อยดีครับก็เลย
ครับ
เออ
เลยเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนแนวดีกว่า
ก็เลยมาเปิดชาบูตอนนี้กลุ่มลูกค้าที่เราวางไว้คือเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่นี่ใช่ไหม
ใช่ ที่นี่ หลักๆเป็น Family ครับ
ครับ
Family แล้วก็ คนทำงาน
อืม
วัยรุ่นก็พอมีบ้างครับแต่ไม่เยอะ
อืมตอนจริงๆเขาไม่ได้มีแค่ร้านเดียวนะเขามีร้านเยอะอยู่นี่มี
เหรอ มีที่ไหนมั่ง
ผมทำเป็นกลุ่มอาหารฝรั่งครับ
ชาบูอ๋อไม่เลยชาบูมีร้านนี้ร้านเดียว
ครับ
ใช่ครับ
ขอร้านอื่นเป็น
เบอร์เกอร์สเต็ก
เบอร์เกอร์เป็น
โอ้เหรอ
อ่าใช่ครับ
สเต็ก แล้วก็มีราเมงด้วยใช่ไหม
ราเมงมีครับ
ทั้งหมดใช้ชื่ออะไรบ้าง
มีเบลอชาบูชาบู
อยู่ตรงไหน
เบอร์ชาบูชาบูเนี่ยเบอร์
ที่
ที่นี่ครับ
ชาบูชาบูอยู่ที่
นี่
อยู่ก็
นี่หนึ่งสาขา
ต่อไป
แล้วก็เบอร์เบอร์เกอร์ครับอยู่
เบอร์
เบอร์เบอร์
บางพระ
ที่ไหน
เกอร์
อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ครับห่างกันประมาณ5 นาที
เป็นเบอร์เกอร์
เหรอ
เป็นเบอร์เกอร์อาหารฝรั่ง
ครับ
เออต่อไป
แล้วก็ Yellowstone Bar and Grill บางแสน
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม
อ่า
เดี๋ยว
วันหลังวันหลัง
ในโอกาสต่อไป
วางแผนว่าจะไปเยี่ยมแน่นอน
วันหลัง
ที่นั่นเป็น American dining ครับ
ครับ
สวยๆเลยแล้วก็น้องใหม่ล่าสุดกำลังทำอยู่ก็เป็นเบลอราเมน
เบอร์ราเมงโอ้อาหารก็หลากหลายนะมีทั้งฝั่งอเมริกันแล้วก็ฝั่งที่เป็นญี่ปุ่นด้วย
เอเชีย
ทำไมชอบเปิดร้านอาหาร
แฟนเป็นเชฟ
อ๋
อ๋
ครับ
อ
อได้แฟนดีแฟนเป็นเชฟส่วนเราก็เป็นคนที่ชอบตกแต่งอะไรพวกนี้เลยร้านนี้คุณตกแต่งเองด้วย
ใช่แล้ว ใช่ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไรเนี่ย
ตามใจฉัน
เป็น <laughs> เป็นเท่าที่หาได้
เท่าที่หาได้สไตล์เท่าที่หาได้
อะไรใกล้มือ
เป็น mixed media ครับเป็น mixed media
อะไรใกล้ มือ อื ม
ก็คือหาอะไรได้ที่เราชอบแล้วก็มาจัดวางให้มันสวยงามใช่ไหมครับผมอย่างชาบูที่นี่เนี่ยมันมี
เออจุดเด่นของเขาเออมันมีอะไรบ้างน้ำซุป
น้ำซุปกี่แบบบ้าง
ที่นี่ตัวที่ขายดีเลยจะเป็นน้ำซุปสายปลาแห้งครับ
อันนี้
สีสี
สีใสๆครับ
สีใสๆนี่เป็นน้ำซุปใสปลาแห้งรสชาติมันจะออกแบบว่าเค็มๆหวานๆอย่างนี้ไหม
สีใส น้ำปลาแห้ง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เป็นญี่ปุ่น
เป็นญี่ปุ่นแล้วก็มีน้ำซุปอะไรอีก
น้ำดำครับ
น้ำซุปน้ำดำกับน้ำซุปสุกี้อันนี้ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าสุกี้ใช่ไหมน้ำซุปสุกี้ก็จะออกหวานๆหน่อย
อืม ใช่ แล้วก็ตัวมาล่า
นะฮะ แล้วก็หม่าล่าทั้งหมดมี3น้ำซุปด้วยกันให้เลือกเนื้อสัตว์เรามีอะไรบ้างครับ
อื ม สามตัว ที่ เนื้อมีสี่แบบครับอันนี้เป็น เนื้อหนอกไทยพรีเมียม อ่าฮะ อันนี้เป็นใบพายครับออสเตรเลีย
ใบพายออสเตรเลีย
เป็นวากิวนะครับ
พวกนี้ต้องสั่งจากนอกหมดใช่ไหม
ใช่ครับผมใช้ซับนอกหมดเลย
อ๋อใช้เป็นเนื้อนำเข้าหมดเลย
ใช่
มีทั้งเนื้อวัว มีเนื้อหมู
ใช่ครับ
หมูนี่ก็มีหลากหลายประเภทเลือกสำหรับคนที่กินเนื้อวัวนะครับก็จะมีหมูเยอะแยะมากมายอาหารทะเลก็มี
เป็นชุดซีฟู้ดครับ
ชุดซีฟู้ดนี่นะฮะหมูกุ้งตัวใหญ่มากให้ดู มีกุ้งตัวใหญ่จริงๆนี่นะฮะใส่เข้าไปเลย แมงกะพรุนก็มี แมงกะพรุนนะแล้วก็มีผักนะ
แล้วพวกข้าวอย่างนี้ก็เรียกอะไร
อันนี้เป็นข้าวผัดกระเทียมครับ
ข้าวผัด
สูตรของทางร้านเลย
สูตรของทางร้านกิน
คุณอาลองทานดูฮะอร่อยมาก
แล้วนี่ฮะ
เป็นข้าว
มีอะไรมั่ง
แกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับ
แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ราเมงก็มี ข้าวหน้าหมูทอด
หน้าหมูทอด
อันนั้นเป็นข้าวผัดหมูชาชูครับ
แต่น้ำจิ้มมันมีแบบเดียวไหมพี่หรือมีน้ำจิ้มแบบญี่ปุ่น
นี่ครับอยู่นี่ครับ
ไหนนี่ไม่ใช่เหรอนี่ใช่เหรอ
ใช่ครับพอเสร็จเราต้องบีบมะนาวด้วยนะใส่แล้วก็ใส่พริกกระเทียมแล้วก็ทานกับ
ผมว่าโชยุ ร้านนี้ก็จะแนะนำจะเป็นหลักๆก็เป็นอาหารญี่ปุ่น
ใช่
อาหารญี่ปุ่นที่คนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นที่บางแสนก็แวะมาที่เบอร์ชาบูได้นะครับผมราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เลยพี่
น่าจะเป็น599
ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง
ชุดเนื้อ599
จับต้องได้ครับ
เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานได้มาเป็นครอบครัวทานได้สบายๆ
ชุดหมูก็เป็น359
อ๋อเหรอแต่ว่าจะสั่งอะไรเพิ่มก็ค่อยๆทยอย
ค่อยๆสั่ง
ร้านอยู่ที่ไหนจ๊ะพี่จ๋า
ครับตรงนี้เป็นร้านเบอร์ชาบูเราอยู่ที่หน้า
อ่างเก็บน้ำ
หน้าอ่างเก็บน้ำบางพระครับ
โอ้ location ดีด้วย
ตรงข้ามกับทางเข้าเลย
ครับผมตรงนี้ก็มาแล้วเปิดทุกวัน
อยู่ทุกวันจันทร์ครับที่นี่
หยุดทุกวันจันทร์
เปิดกี่โมง
เปิด 11:30 นครับคุณอาแล้วก็ปิด 2 ทุ่มครับครัวปิดทุ่มครึ่ง
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำบางพระเลยใครมาเที่ยวแถว บางพระเนี่ยก็สามารถที่จะมาทาน
คนมาเที่ยวเยอะมั้งคนมาเที่ยวเยอะ
เยอะครับ
อ่างเก็บน้ำเนี่ยนะ
ฮะในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็บางลงไปหน่อยเพราะเขากับจำกัดแต่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้แบบโอ้โหเป็นคึกคักมาก คนมาออกกำลังกายกันมาวิ่งมาถ่ายรูปมีแถวนี้มีถ่ายงานเยอะถ่ายโฆษณาถ่ายอะไรเต็มไปหมดเลย
ก็จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆส่วนใหญ่ลูกค้าคนมาจากต่างจังหวัดหรือคนพื้นที่เยอะ
กรุงเทพก็มีนะฮะแล้วก็
ใกล้ด้วย
ใช่ครับ
ถนนหนทางสะดวกสบาย
ใช่ครับ
ขับมาไม่ถึงชั่วโมงเร็วแป๊บเดียวถึงก็สามารถมาเที่ยวได้นะหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์แบบนี้พามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำบางพระแล้วก็แวะทานเบอร์ชาบูชาบูได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วละครับ
ครับผมกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับเวลา 8 โมงเช้าทางช่อง GMM25 แห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ